กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับงานสถาปนิกปี หกเจ็ด โดยงานในปีนี้นะครับถูกจัดขึ้นภายใต้ธีม Deep Deep อย่าง Collective Language หรือว่าสัมผัสสถาปัตย์ ส่วนสาเหตุที่ไม่ควรพลาดเนี่ยบอกเลยว่ามีหลายข้อด้วยกันนะครับ นอกจากผู้แสดงสินค้าจะมาออกบูธอย่างหลากหลาย แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นแล้วเนี่ย ภายในงานยังมีไฮไลท์ที่น่าสนใจรอเราอยู่มากมายเลยครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างมาเรียกน้ำย่อยกันหน่อยนะครับ เช่นนิทรรศการธีม Collective Language สัมผัสสถาปัตย์ซึ่งเป็นการจัดแสดงผลงานสถาปัตยกรรมจาก สิบสอง สถาปนิกในเอเชีย นิทรรศการ All Member นะครับ ซึ่งจัดแสดงผลงานของสมาชิกสมาคมสถาปนิกสยาม สมาคมมัณฑนากร สมาคมภูมิสถาปนิก และสมาคมสถาปนิกผังเมืองไทย ภายใต้ธีม All Member The Collective Practice ครับ Collective Experience กิจกรรมที่ต่อยอดมาจาก Human Library ของปีที่แล้วนะครับ ที่ต้องการถ่ายทอดประสบการณ์และเรื่องราวความถนัดของผู้บรรยาย ผ่านการบอกเล่าและพูดคุยอย่างใกล้ชิดเป็นกันเองครับ และนอกจากในพื้นที่ของสมาคมแล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นคือ Thematic Pavilion ที่เป็นพื้นที่จัดแสดงศักยภาพร่วมกันนะครับ ระหว่างแบรนด์ซัพพลายเออร์วัสดุก่อสร้าง และสถาปนิก ในรูปแบบของการประสานความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมเข้ากับการตีความนวัตกรรมเหล่านั้น ตามสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เป็นแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ที่น่าสนใจมากๆครับ แต่นอกจากความพิเศษที่ทางผู้จัดเตรียมไว้แล้วเนี่ย Dsign Something ของเราเองนะครับ ก็มีความพิเศษที่เตรียมไว้ให้กับผู้อ่านเช่นกัน ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่เราจะออกไปพบปะผู้คนแบบออฟไลน์ อย่าลืมแวะมาทักทายกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคมนะครับ ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีครับ